สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามา พูดคุยเรื่องการติดตั้งแอร์ไฟฟ้า DC ในรถบรรทุกนะครับคันนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วจะทำเป็นเสียงเพลงนะครับเพราะๆให้กับเพื่อนๆได้ฟังนะครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องรถบรรทุกคันนี้สักนิดนึงนะครับเป็นรถของบริษัทสวนอู่ทอง นะครับก็มาติดตั้งไปแล้วหลายคันนะครับจนจำไม่ได้แล้วครับเห็นว่าเจ้าของรถใจดีมากนะครับติดตั้งให้กับพอขอรอพนักงานขับรถทุกคนทุกท่านนะครับรถก็มีหลายสิบคันด้วยกันก็ทยอยเข้ามาติดวันละคันถึงสองคันผมต้องขอขอบคุณแทนคนขับนะครับพนักงานขับรถด้วย เนื่องจากว่าเจ้าของใจดีมากนะครับทำให้พนักงานขับรถได้นอนหลับกันอยู่บนรถได้อย่างมีความสุขนะครับไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะครับก็ ถือว่าผมขอบคุณแทนคนขับไปด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับก็ ผมก็พยายามนะครับทำ ในเรื่องของการติดตั้งแอร์นะครับให้ได้มาตรฐานที่สุดนะครับในเรื่องของการติดตั้งในเรื่องของความเย็นและระบบอื่นๆรวมถึงระบบที่ใช้ ป้องกันไม่ให้แบตเตอรี่หมดนะครับขณะที่เราใช้งานนะครับเพื่อไม่ให้เสียงานขณะที่เรานอนจนเพลิน นะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับระบบต่ำตัดตัวนี้นะครับท่านใดที่ ต้องการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแอร์ไฟฟ้า DC ต้องการเอาไปติดตั้งเองนะครับรวมถึงช่างนะครับต้องการที่อยู่ห่างไกล จากอยุธยานะครับก็ต้องการเอาไปติดตั้งเองก็ปรึกษาผมได้นะช่างหรือเจ้าของรถไม่เข้าใจในเรื่องระบบการติดตั้งนะครับก็สามารถที่จะปรึกษาผมหรือว่าท่านที่อยู่ในพื้นที่ย่านภาคกลางนะครับก็แนะนำให้มาติดตั้งที่อู่ผมนะครับเพราะว่าทุกอย่างจะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะครับในเรื่องการติดตั้งนะครับทั้งเครื่องไม้เครื่องมือนะครับรายละเอียดเยอะอยู่นะครับในเรื่องของการติดตั้งนะครับการติดตั้งแอร์ไฟฟ้า DC นะครับก็ทำไม่ยากนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ทำไม่ยากแต่ในรายละเอียดลึกๆนะอันนั้น มีความยากอยู่ในตัวของแอร์ไฟฟ้า DC นะครับเพราะว่าเป็นใช้ระบบไฟ นะครับใช้ระบบไฟเราจะมองไม่เห็นในเรื่องของการทำงานนะครับไม่เหมือนแอร์ที่ ใช้สายพานนะครับความลึกซึ้งจะมากกว่าเรื่องของแอร์ที่ใช้สายพานในส่วนของการทำแอร์ไฟฟ้าแบบนี้นะครับทำไม่ยากนะครับแต่จะทำให้ดีอันนี้สียากนะครับสำหรับแอร์ไฟฟ้า DC สนใจเรื่องการติดตั้งนะครับช่าง สนใจเรื่องนำไปติดตั้งนะครับให้กับลูกค้าก็ โทรหาได้นะครับปรึกษาได้นะครับไม่เข้าใจในระบบก็ไลน์หาหรือว่าโทรหานะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับขอบคุณครับ